เอาละฮะท่านผู้ชม เอสโซ่ อ้าวเลยไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องจิ้มร้อนมาก อ๋อ อร่อยจริง โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาหาวัตถุดิบนะเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเก่าแก่มากแล้วก็มีวัตถุดิบมากมายนะ เนี่ยอย่างน้อยเราก็มีนี่ครับเครื่องตรวจวัตถุดิบในใต้ดิน นี่แล้วเราก็จะมีคาถาของมันว่าโอมบัลลังเกิงเกยโอมบัลลังเกิงเกยโอมบัลลังเกิงเกยสามจบ <laughs> แล้วทีเนี้ยมันก็จะพาไปหาเราแต่เราหนึ่งปฏิกิริยามันยังไม่มา เดี๋ยวลองชี้พื้นดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงมาแล้ว ไปอยู่ไหนวะตรงนี้เหรอ เฮ้ยตรงนี้มั้งวะเฮ้ย เฮ้ยนี่เหรออุ้ย พระเจ้า โอ้พระเจ้า วัตถุดิบ โอ้ สมบัติล้ำค่าของข้า โอ้ยมีคนเอาไว้นี่ด้วย เราเจอแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ให้ผมเดานะมันน่าจะเป็นกระดูกหมู ผมรู้แล้วจะทำอะไรกินเดี๋ยวไปรอกันเลยตอนหมัก นี่วัตถุดิบที่เรานี่เรียบร้อยนะ นี่หมักไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียงใส่ นี่กันพร้อมไปอบ
เอาปะ กินปะ กินครับ เลียป่ะเลีย พอแล้วเดี๋ยวเขาจะกินกันไม่ลง
กลับด้านนี่กลับด้าน
ไม่เอาด้านเนี้ยสลับด้านแบบสวยๆหน่อยดิ
เอา ไปเลย
โอ้โห เหมือนกระทะพิซซ่าเลย ชิ้นสุดท้ายนะ รอดูนะคนดู จะเด็ดแค่ไหน รอตอนสุกอร่อยแน่นอน
ห่อเสร็จแล้ว ต่อไปก็เหมือนเดิม อบ อบนี่ดูการอบ นี่ ปึ๊บปึ๊บ
ดูหน้าคนอบเลย ร้อนครับ หลบเลยหลบเลยร้อนร้อนร้อน
โอเคเดี๋ยวเราอบทิ้งไว้45นาทีเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะจ๊ะ โอเคบ๊ายบาย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้หมูเราก็ผ่านไปประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเราอบนานหน่อยเผื่อไว้ไงเดี๋ยวเราจะเอาหมูขึ้นเลย โอ้โหกลิ่นยังหอมอ่ะ พระเจ้าโอ้พระเจ้า
ขึ้นได้เปล่า เละนะ นะ ร้อนร้อน
วางก่อนวางก่อน
วางไว้ตรงนั้นเลยพี่วางไว้เดี๋ยวโยงหกหกหกวาง
เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน เอาละฮะท่านผู้ชม นี่ก็คือซี่โครงหมูอบของเรานะฮะ โอ้โหเอาอีกแล้วปาฏิหาริย์เอสโซ่ อ้าว ไม่ต้องจิ้ม กูบอกเลยไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องจิ้ม ร้อนมาก ฟินเวอร์ เจออะไรอยู่เนี่ย
บ้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เด็ดมาก มาดูหอมหอม อร่อยจริงๆนะกินอีกที บอกเลยขาดลอยเมนูนะ สุดยอดสุดยอดจริงๆขอบคุณครับ อ้าวพี่จำชิมเลย เป็นไงครับ
นี่นะวิธีชิมดู ลาเท้าไป เข้าไป เข้าไป ดูนะ โคตรอร่อยอ่ะ บอกให้
นุ่มไหมครับนุ่มไหมครับ
โคตรนุ่มอ่ะ
อือหือ
ดึงแบบดู ติดอ่ะ
แมวยังไม่ดูแล้วแมวยังต้องมา โอ้โหแมวยังมาขอกินอ่ะ
อร่อยอร่อยนุ่มจริงครับ ลองทำมันดูได้ ถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ